อีกหนึ่งเรื่องค่ะ อยากจะพาไปช่วยเหลือ แล้วก็อยากจะเป็นการประชาสัมพันธ์ในการหาตัว
คนทำผิด
ผู้ร้ายเรื่องนี้ค่ะเดอะโฮปสงขลาเขามีการช่วยหมาเนี่ยถูกฟัน3ตัวเลยนะคะ
อืม โอ้
ซึ่งเดอะโฮปสงขลาค่ะเขาลงพื้นที่ช่วยสุนัขถูกฟัน3ตัวค่ะประกาศหากใครแจ้งพบเนี่ยก็คือเบาะแสมีรางวัลให้ค่ะ นางส้มขิดบุงาชาประธานองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์เดอะโฮปสงขลาค่ะได้รับการร้องเรียนว่ามีคนใช้มีดเนี่ยนะฟันหมาได้รับบาดเจ็บ3ตัวค่ะตัวแรกเนี่ยถูกฟันกระติโคและเดือนกุมภาพันธ์
อืม
2568 ส่วนตัวที่2ค่ะถูกฟันและวันจันทร์นะวันที่17มีนาคมที่ผ่านมา
โอ้ ครับ
แล้วก็ตัวที่3เนี่ยถูกฟันและวันที่20มีนาคมที่ผ่านมาเขาก็เลยได้มีการลงพื้นที่ค่ะบริเวณถนนปกครองพัฒนา1ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อม้ด้วยดาบตำรวจกอบชัยมีสุขศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองควนลังร้อยตำรวจเอกกำพลภัทรพงษ์พันธ์ร้อยเวรสภ.หาดใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนแล้วก็ชาวบ้านที่ให้อาหารเนี่ยสุนัขจรจัดรวมลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
โอ พร้อมกันนี้นะครับได้นำม้าที่บาดเจ็บเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาล1ตัวส่วนอีก1ตัวเนี่ยมีคนมารับไปให้การรักษาแล้วนะครับและกระทั่งเดอะโฮปสงขลาเองเนี่ยได้นำป้ายไวนิลไปติดเอาไว้ครับในการป้องปรามการทารุณกรรมสัตว์หากใครนะพบเห็นเบาะแสหรือว่ามีกล้องวงจรปิดเทซ่ามาจะติดตามตัวคนร้ายที่ใช้มีดนั่นแหละควันมาไปตามตัวนี้ได้นะครับจะมีเงินรางวัลให้ 5,000 บาทจากผู้ใจบุญครับด้านนางส้มคิดบุง่าชาดนะครับเปิดเผยว่าหลังจากได้รับแจ้งเรื่องจากประชาชนเนี่ยก็เร่งลงพื้นที่ทันทีเลยเพราะว่าข้องใจเรื่องของสวัสดิภาพของสัตว์นะครับอาจจะมีการติดเชื้อจากบาดแผลได้เนื่องจากมีทั้งม้าที่โดนฟันที่คอของเท่านุ่ยบางตัวโดนฟันที่ชายโครงนะครับตอนนี้ก็ได้รับการรักษาไปแล้วเนี่ย2ตัวส่วนอย่างตอนนี้ยังเหลืออยู่อีก1ตัวครับแต่ยังจับตัวไม่ได้โดยหลังจากลงพื้นที่ไปแล้วนะพบว่าน้องม้าเนี่ยก็ไม่ได้มีความก้าวร้าวนะเป็นม้าที่ค่อนข้างนิสัยดีเลยเป็นมิตรกับคนซึ่งชาวบ้านในละแวกนี้เนี่ยก็ยังช่วยให้อาหารอยู่เป็นประจำเลยครับ
ดังนั้นค่ะขอประชาสัมพันธ์เลยนะหากใครพบเห็นบุคคลได้ทำร้ายสัตว์นะขอให้แคปแจ้งมาทางเดอะโฮปสงขลาค่ะหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์อยู่นะเกี่ยวกับพรบทารุณกรรมสัตว์ค่ะแล้วก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะขอให้ช่วยเหลือกันในการสอดส่องดูแลนะคะลองเลยมาอยู่เฉยๆนี่
อืม อืม เอ็นดูเปื่อนก็อยู่แต่เข้า
แล้วทำไมอ่ะคนร้ายเนี่ยทำไมมันถึงไปฟันเพราะฉะนั้นค่ะช่วยกันเป็นหูเป็นตาถ้าว่าพบเบาะแสแล้วแคปแจ้งนะมีรางวัลในการนำจับนั่นเองนะคะ
อืม อืม